สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พิเศษโคตรๆเลยครับ วันนี้เราอยู่กับตุมตาม motherfucker ไม่ใช่
อ๋อ
<laughs> วันนี้เรามาถ่าย เอ็ม วี วงอะไรเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเราค่อยไปสัมภาษณ์กัน ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเปิด ปิดเป็นความลับ แล้วก็วันนี้ setup ที่เราจะใช้นะครับ ก็จะใช้กล้อง เอ เจ็ด เอส สาม นะครับ กับกล้องตัวนี้
เอ เจ็ด โฟร์ เอ เจ็ด โฟร์ จ้ะ
setup บวกอะไรมั่งเลน
บวกห้าสิบ หนึ่งจุดสอง G Mark จ้ะ แล้วก็ เอ็น ดี Filter ครับผม
อ่า เอ็น ดี เดี๋ยวเราก็ให้ใส่ เอ็น ดี เป็นของ Freewell ก็ยังใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ ใช้มานานมากแล้ว เดี๋ยวเรามา setup ของไปเรื่อยๆกันดีกว่า ตัวหนึ่งเนี่ยผมจะใช้ขึ้นกับ Ronin นะครับ กับ สามสิบห้า G Master เอฟ หนึ่งจุดสี่ ส่วนอีกตัวเนี่ยจะเป็น Handheld จะเป็นหลักก็จะใช้แค่สองตัวนี้ เราก็ถ่าย S-Log สาม นะครับ ยาวๆ แต่ต้องคุมแสงด้วย
โอเค
เราก็ต้องมาลุ้นกันด้วยว่าฝนมันจะตกหรือเปล่า Low speed shutter อะเอาแบบว่าสักก้อนหนึ่งนิดนึง
วัน
ครับครับครับใช่
วันไหนวะ
ถ่ายให้กูดิ
ให้ผม
ให้กูดิ
ผมต้องเอาไปลงช่อง
ไม่ต้องเอาขออนุญาตยัง
ขอแล้ว ดูมันดิ
อ้าวสวยละ
ดูมันด้วย
เจ้า มึงถ่ายอย่างนี้มึงต้องให้กูดิ
สัมภาษณ์มันด้วย
ตามคุยกันเองแล้วกันนะ
ไม่
ไม่แลกฟุตกันได้ เอาฟุตไปไปผสม
ไม่ต้องตัดให้เสร็จเลย
ไม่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 เกี่ยวกันครับ
อย่าทำอย่างนี้
มึงมึงอย่าทำอย่างนี้
แม่งมึงมาถ่ายกูแล้วมึงเอาไปใช้ช่องมึง
เออ
แพ้มึงกระตัดมาให้กูด้วยแลกกัน
โอ้ย
หน้ากูมีราคาแล้วเจ้า
เดี๋ยวกูไปถ่ายหน้ามึง โอเคว่าเดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้
นักร้องท่านหนึ่ง
เออนักร้องท่านหนึ่ง
เมื่อกี้
เออเดี๋ยวก็ใส่ตัวเทคให้นักร้องท่านหนึ่ง
เมื่อกี้ขามาเจ้าเนี่ยขึ้นรถมาด้วยทำให้มือเบสเราอะต้องไปนั่งข้างหน้าข้างพี่คนขับ มึงแย่งที่มือเบสทำไม
อ้าวมือเบสไม่ได้มาเจ็ดโมงผมมาเจ็ดโมงผมก็ไปนั่งข้างหลังสุดดิ
ไม่ได้เรื่องเลยแล้วเมื่อกี้เขาเปิด YouTube ดูเปิด YouTube รายการแบบเด็กๆน่ารักชื่อช่องว่าเรื่องเล่าของเราเป็นการ์ตูนน่ารักแบบสวัสดีฉันชื่อลูอีสอยู่ในบ้านหลังใหญ่ไฮโซ
น่ารักมั้งเนี่ย
คนที่ตั้งใจดูที่สุดคือใคร เจ้าตั้งใจดูการ์ตูนที่สุด
มันไม่ใช่การ์ตูนเด็ก มันคือการ์ตูนผู้ใหญ่
ไปดูนะคะช่องเรื่องเล่าของเราจะได้รู้ว่าเจ้าชอบดูการ์ตูนแบบไหน
เออเออ แล้วแต่มึง นี่นะครับ วันนี้เราก็ได้ของเล่นใหม่มา Small Rig เราจะมาลองวันนี้ จริงๆมันติดจอได้อีกแต่แบบไม่อยากติดจอ เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่อง แต่ถามว่าถ้าถือนานๆเนี่ยก็เมื่อยเหมือนเดิม เพลงช้าเหรอ อย่าเห็นร้องเพลงเร็วนะ
รำคาญอ่ะ กูนับวินะ
อย่าไปแพนหน้ามัน เดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์ให้ เดี๋ยวเบอร์ให้ไม่ไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวเบอร์
แล้วก็ใส่อะไรให้แท็กนักร้องท่านหนึ่ง
อ๋อทางนี้ใช่ไหม
ใช่
โหเดินโลนินลำบากอยู่นะเนี่ย
เนี่ยยืนอย่างเงี้ย
อาจจะเดินได้แค่แบบ
ยืนเข้าออกอ่ะ
เออทางเดียว
ใช่ใช่เพราะมัน
วันนี้เราก็มาถ่าย V Rising นะครับ ตอนนี้เรากำลังมา survey สถานที่กันอยู่ ตรงนี้ก็คือเราจะถ่ายแยกเป็นคนๆ แล้วก็มาถ่ายรวมเป็น full band ด้วย มุมนี้ก็น่าจะเป็นลูกหวายที่เป็นมือกีตาร์นะครับ อ๋อ มุมมันก็ค่อนข้างจำกัดอยู่นะ
ใช่ใช่ก็เลยแบบว่าเอาเล่นแบบว่า
แล้ววันนี้โคตรพิเศษเลยครับ เพราะว่ามือเบสคนใหม่ของวง ALIZ เนี่ย จะมาออกใน เอ็ม วี นี้ด้วย จะเป็นใครเดี๋ยวเรารอดู ตรงนี้ใช่ไหมครับ full band
ใช่ใช่
ตำแหน่งใครอยู่ตรงไหนบ้าง กองติดนู่นเลยปะ
กองกองตรงนั่นอืมกอง น่าจะไม่รู้ว่าเขาจะยืนยังไง
อ๋อ
เออไม่รู้เบสกับกีตาร์มันจะฝั่งไหน
อืม
อืมส่วนนักร้องตะไอ้น้ำอยู่ตรงนั้นอ่ะ
แต่อาจจะต้อง ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องต่ำหน่อยเนาะ เพื่อที่จะให้มันดูแบบ ดูใหญ่ขึ้นอ่ะ
ถ้าดูใหญ่ขึ้นผมอาจจะต้องเปลี่ยนเลนส์ตอนที่ถ่าย
เออ ใช่
full band เพราะตอนนี้มันเซตเป็นสามห้าไง
อืม อืมใช่
อ่าฮะ เพราะว่าตอนนี้ตอนนี้มันมันมุมมันมันก้มลงไปเนาะเพราะว่าพื้นที่มันเอียงด้วยอะ
ไม่ก็ต้องสิบหกสัก
ไม่งั้นต้องใช้ประมาณยี่สิบ
เออยี่สิบหนึ่งจุดแปด
แต่อยากได้สามห้าสวยกว่า
แล้วแต่เลยแล้วแต่ชอบเลย
ต้องลองวัด
ก็คือตอนเปิดเดี๋ยว ก็คือให้โพสท่าสวยๆ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็
แข็งแข็งเลย
หน้ากว้างแคบสามช็อตแล้วก็สลับเพราะมันแป๊บเดียวเอง
แล้วก็แล้วก็ลาก
โอเค
อาจจะเปิดเพลงไปด้วย
ออกมา ตามจังหวะเพลง
เปิดเพลงบิวไว้ด้วย
ดึงแล้วก็ค่อยเล่นค่อยเล่นช่วงลากอ่ะ
ลูกหวายโซโล่ยาวมาก
อืม ก็แค่แบบนั่นแหละเน้น พี โอ วี เลยหมุน
เน้นยำอ่ะ
เออบินบินตาลอะไรเงี้ยเออแค่นั้นเลยเน้นแบบภาพ
ว่า
ตอนนี้เราเจอปัญหา ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เรากำลังจะมาถ่าย ฝนตก
คิวแรกเลย
ดูฟ้าดิ ดำปิดเลย แล้วที่สำคัญคือวันนี้เรามีคิว คิวในการถ่ายเนี่ย ค่อนข้างจำกัดมาก ก็คือแค่สองชั่วโมง ประมาณนั้น แต่ต้องถ่าย ทั้งเพลง
ถูกต้อง
โอ้ย มันลงเม็ดแล้ว พี่ ไป กลับก่อน ตอนนี้นะครับฝนก็ หยุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่ เราต้องรีบถ่าย ลูกหวายก่อนคนแรก และตอนนี้นะครับเราก็ ต้องเดินระวังหน่อยเพราะว่าพื้นลื่นค่อนข้างลื่นเลยแหละ อาจจะถอย gimbal ได้ไม่สะดวกเท่าไหร่เพราะกลัวของตก วันนี้นะครับผมก็จะใช้เป็นโหมด เอฟ พี วี นะครับ ก็คือจะกล้องมันก็จะอิสระอย่างนี้เลย แล้วก็จะถ่าย ยี่สิบห้า เฟรมก็แบบ หมุนไปเรื่อย ตามแบบว่าเขาเรียกว่าตามจังหวะเพลงนะ เข้าออกอะไรอย่างเงี้ย ง่ายๆ ง่ายหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์จะเป็นยังไง ให้ background เป็นคุกกี้ก็ได้ เนี่ยตัวคุกกี้รัน
เอาจริงก็บล็อกได้เลยนะฮะ
เพลงเชื่อมเลยใช่ไหมครับ โอเคครับ
ลูกวายเทคหนึ่ง อ่ามองกล้องใหม่ เดี๋ยวไปใช้ได้
One, two, three, four. One, two, three, four.
กล้องฮีท
อ่ะอยู่ตรงไหน
กล้อง sony ทุกตัวนะครับ ก่อนที่จะมาถ่ายต้องปรับ temp ให้เป็น high นะ ไม่งั้น โฟร์ เค โดนตัดแน่ นี่ขนาดอากาศไม่ได้ร้อนนะ ไฟตรงกระเป๋า ปรับเป็น high โอเค
เดี๋ยวพี่โตเข้าไปใส่หิมะตก
อ๋อ
เฮ้ยมันมันมันได้ความคริสต์มาสดีว่ะชอบชอบ
อันนี้เราเก็บไปแล้วสองเทค โชคดีที่เพลงมันสั้น เพราะว่าที่ movement มันไม่ค่อยมีครับ ทำใจหน่อยแล้วก็ต้องรีบด้วยเพราะว่าฝนจะตก รีวิวคร่าวๆกับเจ้า Small Rig นะครับ ตัว Handle ที่จับสองข้างเนี่ยดีครับ แต่อาจจะต้องฝึกในการควบคุมภาพสำหรับคนที่ใช้แบบจับอย่างเงี้ยมาตลอดอ่ะ คือต้องฝึกนะครับ ผมอ่ะเป็นคนหนึ่งที่จับแบบด้ามเดียวสองมือมาตลอดนะครับ แล้วพอมาเป็นอย่างเงี้ย มันอาจจะต้องฝึกอีกนิดนึง เพื่อให้เราชินกับการควบคุมนะครับ มันก็จะได้ภาพอย่างที่เราต้องการ ถามว่าใช้อันเนี้ยแล้วมันรู้สึกโอเคนะ มันรู้สึกว่ามันจับถนัด แต่ถ้าถามว่ามันสบายขึ้นไหม นิดนึงนะครับ โดยรวมแล้วก็ดี ถ้าเราต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงเพิ่มเนี่ย ก็จะดีกว่านี้นะครับ ก็จะใช้งานได้คุ้มค่ามากกว่าเดิม อันนี้ก็เป็นรีวิวสั้นๆสำหรับเจ้า Small Rig ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวถ้ามีติดตรงไหนอีกเดี๋ยวจะมาค่อยๆรีวิวไป เดี๋ยวเรารอถ่ายคนต่อไปนะครับ อันนี้มือเบสนะครับ เป็นมือเบสคนใหม่ในวง ALIZ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นใคร
เปิดด้วยรอบสองรอบแล้วเสร็จแล้วค่อยตัดสั้น
อาจจะต้องเฉียงมาทางนี้ครับ เยอะไม่เป็นไรมันเป็น ตอนนี้เราอยู่กับยูทูบเบอร์
ในกระเป๋าฉาบจะมีที่มิ้วอยู่อะขอขอที่มิ้วอยู่นะ
ชื่อดังท่านหนึ่งนะครับ
อ๋อ ไอ้แผ่นดำๆนะ
ใช่ จะได้ได้ยินเสียงด้วย
อาร์ตยกมาทั้งกระเป๋าเลย
ซอฟวิปซอฟวิป
กระเป๋าฉาบ
เฮ้ยโคตรเท่
ไม่ได้ร้อนมันอ้าวนะ
แล้วแบบยิ่งเอาไปเกรดสีน่าจะแบบ
ใช่ใช่สวย
สดเลย
ฟิลเตอร์มา
มือกลองแม่งตีโคตรเท่แม่งเอ้ย
กล้องมันดี
หนูสาซ้อม acting มาแบบเป็นแบบทรงร็อกๆแบบนี้เลยนะแบบ
ค่ะตอนนี้นะคะก็เมื่อกี้ใส่เต็มที่มากเลยก็เลยผมพังนะก็เลยต้องมีพี่ช่างผมมาช่วยดูผมตั้งใจทำงานก็เงี้ยนะคะใส่เต็ม เดี๋ยวรอดูในคลิปนะคะ
One, two, three, four, one, two, three, four.
หรือว่ามีภาพลักษณ์ปะวะ
สิวเต็มหน้าเลย
เออเหมือนมาใหม่ตั้งใจใหม่ วันยองปะ เหมือนได้ โมเดลเลย
มันดีดยิ่งกว่าคนอื่นอีกอะ
จีนไงเขาเป่าไง
ตรงนี้ไป
เราวันนี้เราเป็นน้องที่ดีนะคะ บริการพี่
ปกติกูต้องดูแล
<laughs> ปกติตันก็เป็นประมาณนี้แหละค่ะ ก็คือเป็นคนดูแลพี่น้ำนะ
โอ้อยากให้มีเบื้องหลังอะพี่เอกทุกเพลงอะ ไอภาระ
อุ้ยพี่ร้อนหรือเปล่า พี่เหนื่อยหรือเปล่า
คนอื่นเขาน่ะคนอื่นเขานั้นก็ใส่สีแดง ก็ทุกคนก็แดงหมด ไม่มีเขียวอยู่ตัวเดียว
เป็นแบบเป็นแบบคนอยากเด่นเด่นสุดในวงอะไรอย่างเงี้ย
เวลาตัดก็จะได้ตัดง่ายๆ ตัดจากสี
เวลาตัดสีเขียวออกอะเนาะ
ตัดออกจาก
green screen จะได้ออกง่ายๆสลับหมวดภาพนิ่งอะต้องให้มาสอนเหรอฮะเป็นผู้ช่วยไม่ใช่เหรอต้องสลับหมวดภาพนิ่งต้องให้เขามาสอนด้วยเหรอเจ้ามึงจ้างกูดีกว่างั้นอะ
อ่ะ
แต่กู
พี่น้ำบอกว่ากล้วยเอ้ย กล้วยเอ้ยไม่ยอมมา
เปล่าเมื่อกี้โต๊ะโต๊ะ
สลับโหมดภาพนิ่ง
ใช่เป็นแดนเซอร์เป็น prop อยู่ตรงนั้นเลย
ขวาหน้าซ้ายหรือขวาดี
ขยันเจาะซะด้วยอันนี้
จากตรงนู้นแล้วเอาเอาเอาผ่าน ผ่านวงมาแล้วจะค่อยๆเห็นวง
อ๋อได้ กองมันสามารถขยับอีกได้ไหม
ก็คือเราอาจจะแบบรู้ว่าใกล้ๆปุ๊บแล้วอาจจะเกิดแบบกล้องเหลืองอะไรอย่างนี้ได้
หนักครับพี่น้องนะ
วางวาง
อ่าทุกคนเตรียมจำเตรียมกลับที่เตรียมกลับท่าเดิม เตรียมกลับท่าเดิม ทางเลย กลับด้านกลับด้านล็อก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  โยกโยกโยก สนุกจังเลยสนุกจังเลยสนุกจังเลยเอ้ยสนุกเว้ยเฮ้ยเที่ยวเอ้ย นี่พักนะพัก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  อ่ะอย่าเดินนี่อย่าเดินนี่
ครับผมตอนนี้เราก็ถ่ายกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบว่า
ฮะ อ๋อได้เลยครับขอบคุณมากครับ
ไฟไหม้หัวเลยครับ แล้วฝนก็จะ
มาแล้วฝนมาแล้ว
ตก ใกล้มาแล้วดู ดูฟ้านะครับทุกคนหนีหมดแล้ว
ตรงเวลา
เมื่อกี้ก็คือถ่ายแนวตั้งแล้วก็จบเลย หนักครับ แล้วก็เหนื่อยด้วย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ็ม วี เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ มาตาม สุดยอดโชว์ตัวหน่อย อันนี้ก็เป็นกล้องแคบนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมาดู เอ็ม วี กันว่าจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็ด้วยเวลาที่มีด้วย แล้วก็ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจ ถ่ายเท่าที่ถ่ายได้จริงๆวันนี้ แล้วก็อย่าลืม ฝากติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ